ทำไมถึงไม่ควรพูดไทยคำอังกฤษคำแม้ว่าติน่าจะเป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะแต่ติน่าก็ไม่ค่อยพูดไทยคำอังกฤษคำนะเพราะว่าติน่าเนี่ยตอนที่อยู่ไทยเนี่ยก็พูดแต่ไทยโอเคไหมแล้วพอมาอยู่ย้ายมาอยู่ต่างประเทศนะคะติน่าเคยอยู่เบลเยียมแล้วก็ตอนนี้อยู่อเมริกาเนาะก็อยู่มาสิบปีแล้วนะคะแล้วเวลาที่พูดเนี่ยก็คือจะพูดเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยจะไม่มีเพื่อนคนไทยหรือว่าจะไม่มีคนไทยแบบที่รู้จักอยู่แถวนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะพูดภาษาอังกฤษล้วนๆการที่จะพูดไทยคำอังกฤษคำเนี่ยติน่างงนะตอนแรกๆเนี่ยตอนที่แบบว่าติน่าเริ่มมาทำธุรกิจในประเทศไทยหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมติน่างงมากเลยบางคนที่แบบพูดไทยคำอังกฤษคำติน่าก็งงว่ามันจะพูดอะไรออกมาว่าทำไมมันพูดอังกฤษมันก็ไม่พูดอังกฤษให้หมดมันพูดไทยมันก็ไม่พูดไทยให้หมดแต่พอไปมาก็เริ่มจะชินว่าอ๋อบางทีบางคนเขานึกคำไม่ออกเข้าใจปะเช่นบางคนเขาอยู่กับคนไทยด้วยแล้วก็อยู่กับฝรั่งด้วยไปไปมามันตีกันใช่ไหมมันตีกันแล้วมันนึกคำไม่ออกมันก็จะพูดพูดไทยคำอังกฤษคำนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้ติน่าก็มีสามอย่างหลักๆเนาะเวลาที่เราจะดูว่าเมื่อไหร่เราควรที่จะพูดไทยคำอังกฤษคำแล้วก็เมื่อไหร่ที่เราไม่ควรพูดนะคะอย่างแรกเลยเนี่ยก็คือดูกาลเทศะนะคะดูว่าเราพูดกับใครเช่นถ้าสมมุติว่าเราพูดกับคนแปลกหน้าเราพูดกับใครก็ไม่รู้หรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องเดาไว้ก่อนว่าเขาอาจจะไม่เข้าใจเวลาที่เราใส่ภาษาอังกฤษเข้าไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดภาษาไทยไปเลยเพราะว่าถ้าเป็นคนไทยอ่ะเขาเขาเข้าใจอยู่แล้วอ่ะเข้าใจว่าเขาเข้าใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราไปแบบว่าพูดอังกฤษใส่ไปเลยหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะงงได้แต่ว่าถ้าสมมติว่าเราพูดกับเพื่อนเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยเพื่อนเราคนเนี้ยมันฉลาดมันเรียนเมืองนอกมาหรือมันพูดภาษาอังกฤษได้หรือมันเก่งหรือมันอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราสามารถที่จะทำไมที่จะพูดไทยคำอังกฤษคำกับเขาได้นะคะอย่างติน่าเนี่ยบางทีติน่าพูดกับเพื่อนคนไทยอันนี้ติน่าก็รู้เลยว่าเออพูดไทยคำอังกฤษคำเนี่ยมันจะเข้าใจแต่บางทีติน่าก็หงุดหงิดกันนะแต่พูดทำไมว่าไทยคำอังกฤษคำพูดไปพูดมาพูดอังกฤษแม่งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูเนาะว่าเราพูดกับใครอย่างที่สองเนี่ยก็คือเราไม่ควรที่จะพูดไทยคำอังกฤษคำถ้าสมมติว่ามันเป็นงานบริการหรือการขายของหรืออะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันก็จะมีลูกค้าเหมือนกันที่เขาหงุดหงิดเขาไม่เข้าใจอ่ะคือถ้าเขาจะเอาเงินมาให้เราเขาก็ต้องอยากรู้เกี่ยวกับสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของเราแบบถ่องแท้เข้าใจไหมถ้าสมมติว่าเรามา feature ตรงนี้นะคะแล้วก็จะมี option แล้วตรงนี้ก็จะมีเซลล์ตรงนี้ก็จะมี pre-order แล้วตรงนี้ก็จะมี early bird ราคาอะไรเงี้ยเข้าใจแบบคำไทยแบบคำไทยอยู่มีอยู่กระติดแล้วก็คำอังกฤษอังกฤษอังกฤษมาหมดเลยอะไรเงี้ยบางทีเขางงได้นะคะบางทีเขาก็งงได้อย่างติน่าเนี่ยตอนที่ติน่าจัดโปรโมชั่นหรืออะไรเงี้ยแต่มันก็จะมีคำบางคำที่คนไทยใช้บ่อยๆอันนี้ก็คือได้เช่นคำว่าโปรโมชั่นอะไรเงี้ยอันนี้คนไทยเข้าใจแต่คำบางคำเนี่ยติน่าเคยลองแล้วไงจัดโปรโมชั่นแล้วก็ทำเป็นราคาแบบ early bird นะคะตอนแรกติน่าคิดว่าเออเขาก็น่าจะเข้าใจแหละ early bird พอทำไปทำมามีคนมาถามว่า early bird คืออะไรมากกว่าคนที่มาสมัครตอนที่ติน่าขายคอร์ส <laughs> พอติน่าขายคอร์สแล้วมี early bird อะไรเงี้ยคนมาถามอยู่เลย early bird คืออะไร early bird คืออะไร early bird คืออะไรนะโอ้โหแม่งแบบต้องมานั่งตอบคำถามอะไรอย่างงี้เปลี่ยนคำดีกว่านะคะหรือแม้แต่คำว่า pre order pre order คืออะไร pre order ก็คือจ่ายก่อนแล้วได้ของมาทีหลังก็ต้องมานั่งอธิบายว่า pre order มันคืออะไรโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจะทำธุรกิจขายของงานบริการหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเราเลี่ยงไม่ใช้คำอังกฤษได้ จะดีที่สุดไม่ต้องพูดไทยคำอังกฤษคำพูดไทยไปให้หมดเลย หรือถ้าสมมุติว่าเราจะพูดภาษาอังกฤษไปด้วย เราก็จะต้องมีคำว่าหรือนะคะ ถ้าใครดูคลิปของติน่าเนี่ยบางทีติน่าจะพูดภาษาอังกฤษใช่ไหมแต่ติน่ามีคำว่าหรือตลอด เช่นถ้าสมมติติน่าจะบอกราคา early bird เนี่ยติน่าจะไม่บอกว่าราคา early bird ตอนนี้อยู่เท่านี้นะคะ ไม่ติน่าจะบอกประมาณแบบนี้ ราคา early bird นะคะ ตอนนี้ถ้าสมัครก่อนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนก็จะได้ในราคาตึ๊ดๆๆเห็นไหมก็คือ early bird คืออะไรคือสมัครก่อนวันนี้ เข้าใจไหมเนี่ยก็คือคำอธิบายมาคือคำนิยามมา คนเขาก็จะได้ไม่งง ต่อไปอย่างที่สามนะคะก็คือการพูดออกกล้องนะคะ การพูดออกกล้องการพูดสอนหรือว่าแม้แต่การเขียนหัวข้อเขียนบทความก็เหมือนกันนะ ถ้าสมมติว่าเราใช้ไทยคำอังกฤษคำบางทีคนเขาอาจจะงงได้ คือสิ่งที่เรารู้คนอื่นเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ เช่นใน Facebook เนี่ยมันก็จะมีคำว่าอะไรคำว่า reach คำว่า engagement คำว่า content หรือคำว่าอะไรเงี้ยพวกสายแบบที่สอนเกี่ยวกับ Facebook เนี่ยมันก็จะมีคำเหล่านี้ใช่ไหมหรือคำว่ายิง ad อะไรเงี้ยบางคนก็ไม่เข้าใจนะว่ายิง ad คืออะไรนะคะยิง ad เราก็ต้องอธิบายไปให้ชัดเจนว่ามันคือการยิงโฆษณานะคะเช่นเราจะบอกว่าวิธีการยิง ad นะคะหรือการลงโฆษณาใน Facebook เนี่ยอ่าเห็นไหมแบบเนี้ยคนก็จะเข้าใจได้ง่ายมากกว่า หรือคำว่า reach อย่างเงี้ยบางคนก็อาจจะงงว่า reach คืออะไร reach ก็คือการเข้าถึงแค่นั้นเองเราก็แปลไปไม่ยากอะไร ไม่ใช่ทุกคนเว้ยจะเข้าใจคำว่า reach หรือคำว่า engagement เนี่ยการ engagement คืออะไรคือการมีส่วนร่วม แต่บางทีนะเว้ยแปลเป็นไทยคนก็ยังงงอยู่ดีโอเคไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าบางทีเขาไม่เข้าใจระบบ หรือว่าเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนั้นเลย มันก็จะยากหน่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าที่ของเราในฐานะที่เราเป็นคนสื่อสาร เราอยากให้คนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราพูดเนี่ยเราจะต้องทำให้มันง่ายที่สุด ลองจินตนาการว่าเพื่อนเราอะสมมติว่าเรามีเพื่อนใช่ไหมไม่ไม่ไม่ต้องสมมุติอะทุกคนมีเพื่อนอยู่แล้ว มันจะต้องมีเพื่อนคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันโง่ที่สุดในกลุ่มอะเข้าใจว่ามันมันโง่ที่สุดในกลุ่ม เราต้องจินตนาการแบบนี้เลยว่าไอคนที่โง่ที่สุดในกลุ่มเนี่ยมันจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราพูดโอเคป่ะไอคนที่โง่ที่สุดมันจะต้องเข้าใจสิ่งที่เราพูด เวลาที่เราสื่อสารเนี่ยเราก็จะได้สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะอย่างช่องติน่าเนี่ยแม้ว่าจะสอนภาษาอังกฤษอย่างที่บอกก็ไม่ได้พูดไทยคำอังกฤษคำเพราะว่าติน่าเน้นให้อะไรเน้นให้เข้าใจง่าย สามารถนำไปใช้ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองนำไปปรับดูเนาะว่าเมื่อไหร่เราจะพูดไทยคำอังกฤษคำหรือเราควรจะทำไหมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียแหละ แต่ข้อดีก็อาจจะทำให้ตัวเองดู cool ๆนิดนึงเนาะแบบ cool ก็คืออะไรคือเจ๋งดูแบบ cool ๆดูเป็นคน cool ๆอะไรอย่างเงี้ยว่าสำหรับวันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ยังไงก็อย่างที่บอกเนาะนำไปปรับใช้ดูกาลเทศะแล้วก็ที่สำคัญเลยคือดูว่าเราพูดกับใครนะคะสำหรับวันนี้ติน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครชอบเก็บความรู้ดีๆ แบบนี้อีกนะคะ สามารถกดไลค์แล้วก็ subscribe ได้ที่ TiNathan Channel หรือว่าใน Facebook ก็จะชื่อ Tina Taylor นะคะสำหรับวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ